สวัสดีครับเพื่อนๆทาง Facebook และก็ใน YouTube แฟนเพจนฤกรเหล็กไหลนะครับวันนี้พบกับนฤกรเหล็กไหลเราประสบการณ์ใน EP 6 ใน EP 6 นี้จะมีเรื่องราวดีๆที่สำคัญและน่าตื่นเต้น พันผือบางนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับอย่าลืมกดทุกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับไปรับชมกันเลยครับไปครับ
พุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเขกาเมนกในไตรโป
เขาหัวช้างแห่งอันนี้นักโทษชาติ
เราได้เดินทางเข้ามา กันภายในถ้ำแล้ว ในวันนี้ในคืนนี้ นฤกรเหล็กไหลเราประสบการณ์ จะ เข้ามากระทำพิธี ตัดนะครับวันนี้จะตัดองค์ปู่พญาสมิงเหล็กนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับในนฤกรเหล็กไหลเราประสบการณ์ใน EP 5 <coughs> ซึ่ง ทำบริเวณนี้ นฤกรเหล็กไหลเราประสบการณ์ใน EP 5 <coughs> ได้มาสำรวจไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีทางเดินของเหล็กไหลนะครับมาติดตามชมกันนะครับนี่ จะเป็นลักษณะของทางเดินของเหล็กไหล อันนี้จะเป็นขี้เหล็กไหลนะครับ นี่จะเป็นขี้เหล็กไหล เดี๋ยวเราจะเดิน ตามทางเดินของขี้เหล็กไหลกันนะครับมันจะมีแยกเป็นสองห้องนะครับเพื่อนๆนี่ จะเป็นทางของเหล็กไหลทั้งหมดเลย นะครับนี่ก็จะเป็นทางของเหล็กไหลทั้งหมด นะครับ ก็จะมี ห้องทางขวานะครับห้องทางขวาแล้วก็ห้องทางซ้าย นะครับเดินตามนะครับ นะครับตอนนี้เรา ได้ เดินทางมาถึงบริเวณนะครับที่เรา มาสำรวจนะครับที่จะมาเข้ามากระทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กซึ่งเรามาดูในห้องนี้ก็จะไม่มีขังข้าวเลยนะครับจะไม่มีขังข้าวอยู่เลยนะครับฟังทางนี้ มาดูครับ เนี่ย ฟังทางนี้ ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็น ร่างของเหล็กไหลนะครับนี่เป็นร่างของเหล็กไหลไอ้นี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นร่างแม่นะนี่จะเป็นร่างลูกนะครับแล้วก็จะมีคีเหล็กไหลหรือทางเดินเหล็กไหลไอ้นี่จะเป็น ลักษณะของร่างของโคดปี นะครับเหล็กไหลโคดปี แล้วก็จะเป็นเหล็กไหลเจ็ดสี ตรงบริเวณนี้นะครับเราจะมากระทำพิธี อัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในก่อนเล็กๆเราประสบการณ์ได้มากระทำพิธีอัญเชิญตรงบริเวณนี้เนื่องจากว่าเขาจะมีคีเหล็กไหลนะครับเพื่อนๆดู นะครับเขาก็จะมีคีเหล็กไหลเป็นทางเลยเนี่ย ทางดำๆเนี่ยจะเป็นคีเหล็กทั้งหมดอันนี้เป็นคีเหล็กไหลของโกดปีนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยจะเป็นคีของเหล็กไหลทั้งหมดเลย ตามทางนี้แล้วก็จะเป็นทางของเหล็กไหลข้างบน เนี่ยก็จะมีเป็นทางนะครับทางดำๆของเหล็กไหลข้างบนเขาจะมีเป็นทาง ดำๆซึ่งนี่คือเป็นทางของเหล็กไหลเลยที่ว่าเขาได้เคลื่อนตัวมาเคลื่อนที่มาเดี๋ยวเราจะ กระทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลตรงบริเวณนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นผนังถ้ำเพดานถ้ำก็ไม่สูงมากประมาณสัก3 เมตรซึ่งเป็นเพดานถ้ำที่มีลักษณะ ตันๆทั้งหมดเลยนะครับตรงบริเวณนูกัน ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นเพดานถ้ำที่ตันมาก อันนี้ก็เป็นร่างของเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลแล้วก็ที่ผ่านมาตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับเนี่ยองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลเนี่ยท่านจะยืนลงตรงบริเวณนี้วันนี้นฤกรเหล็กไหลเหล่าประสบการณ์ใน EP 6 นี้ จะมาตัดพญาสมิงเหล็กไหลครับมาลองดูว่า จะสำเร็จไหมนะครับในค่ำคืนนี้นะครับจะไปติดตามชมกันนะครับเพื่อนๆครับ
สมันตา จักวาเลสุ อัตราคันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิรา ชสาสุนันตุสัคโมกทัง สักเขกาเมนบในไตรภพจบทิสา จารูเปเทวตาในไตรภพจบสากล กิริสิขาราตเตในมณฑล เทวดาในชั้นบนหนแห่งห้องช่องคีรี รักษาเขาหาสกันยอดคีรี เขาอีสินทรคันทับว่าคนทันนาคานั้นจะพันผลร้อยสับประดับประกรพญานาคราชชาลือทา
อุนานะอุอุมาอุอุอาอูเอหิปัตวีภุมาเอหิอาโปอิสลาเอหิเตโชนารายะเอหิวายโยอิสลาได้พระเจ้าของอลังสุโตภควาโมติพุทธสังอลังสุโตภควาพระเจ้าขอปลุกแม่ธาตุทั้งสี่โสทายะสิทธิปัตวีอาโปเตโชวายโยอากาสะวิญญาโนภาลาเตชะอิทธาปุญญานุภาเวนะโสทายะสิทธิปัตวีอาโปเตโชวายโยอากาสะวิญญาโนภาลาเตชะอิทธาปุญญานุภาเวนะโสทายะสิทธิปัตวีอาโปเตโชวายโยอากาสะวิญญาโนภาลาเตชะอิทธาปุญญานุภาเวนะนามานะอะโนโกนะกะโกโอโนอะนะอากังอุเมียมิมหิสุตังสุนะพุทธังอาสุนะอาพุทธังธัมมังสังฆังบังเกิดเปิดโลกจักรวาลลังนิพพานังอลังพุทโธโลกวิทูนะเปิดฟ้าโมเปิดดินพุทธเปิดสายสิญจน์ถ้าเปิดสมุทรสาครจะเปิดอากาศเปิดด้วยพระธรรมจักรวัตนสุตังสิทธิตังคุอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโรโกอุตปาธิสหัสเนโตเทวิโททิปะจักขุงวิโสทยิโลกวิทูนะโมพุทธายะอิสวาสุสุสวาอิมะอุอุอามะพระเนตรเบื้องซ้ายและเบื้องขวาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ส่องดูเวไนยสัตว์ทั้งหลายด้วยพระมหากรุณาจิตแสงทองผ่องอำไพ ส่องธรรม แสงธรรมส่องกลางใจโปรดสัตว์ทั่วร่า นะโมพุทธายะนะมะปะทะ จะปะกะสะนะมะออุกิเกรุนิอิกาวิติพุทธสังนิอารังพุทโธเมตตากรุณามุทิตาเบขาประสิทธิมหาประสิทธิ เอติคาตุมาเรโสพยาสมิงเหล็กไหลเจ้าเอ๋ยท่านอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วชาตังโลกาวิทูสาสาโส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 สาสากากะคะนะนะมะปะทะศีลาหานิสูนิมานิสาสากะสาลกะไคเหล็กไหลมามาจุติปะ จุติจุตะมามามานี้ คืนนี้ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้าพเจ้ามากระทำพิธีอัญเชิญ องค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้าฟาดที่สถิตอยู่ในถ้ำแห่งนี้ก็ดีที่สถิตอยู่ในภูเขาลูกนี้ก็ดีที่สถิตอยู่ในลูกพรมในทั้งสามแดนโลกธาตุจงมารวมประชุมธาตุดินน้ำลมไฟณปะปะทะในการระบาดนี้พุทธังบังเกิดแล้วธัมมังบังเกิดแล้วสังฆังบังเกิดแล้วจงมาบังเกิดเป็นณปฏิสนธิหล่อหลอมเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์กายสิทธิ์พญาสมิงเหล็กไหลที่มีจิตวิญญาณด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะจากภกษะนะบัดนี้
พุทธังมาเกิดแล้วธัมมังมาเกิดแล้วสังฆังมาเกิดแล้วจงมาเกิดเป็นณปฏิสนธิหล่อหลอมเป็นชาติศักดิ์สิทธิ์กายสิทธิ์พญาสมิงเหล็กไหลที่มีจิตวิญญาณด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะจากปะกษาหน้าบัดนี้ สาธุสาธุลูกขอกราบพระบรมครูปู่ฤาษีปักกัสสปะปู่ฤาษีปะไลกโกผู้ก่อกำเนิดเจ้าแห่งเหล็กไหลบัดนี้ข้าพเจ้าจะขออาราธนาองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้าฟาดลูกจะขอตัดพญาสมิงเหล็กไหลสายฟ้าฟาดให้ลงมาในพานที่รองรับด้วยน้ำผึ้งหน้าบัดเดี๋ยวนี้เถิดสาธุสาธุ ทางเดินสู่สวงสวรรค์ของพระสุริเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูกเรียกเอ็นเรียกน้ำเรียกเนื้อเรียกเส้นเรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวเรียกองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลสายฝ่าฟาดให้ได้ยืดจอยลงมาณบัดนี้ด้วยเถิด ดินชู่น้ำน้ำชู่ไฟไฟชู่ลมดินชู่น้ำน้ำชู่ไฟไฟชู่ลม ดินชู่น้ำน้ำชู่ไฟไฟชู่ลมดินชู่น้ำน้ำชู่ไฟไฟชู่ลม โอมไม่ขยมบางคมเนื้อข่าวลูกจะขออัญเชิญปู่เจ้าสมิงเล็กอันมีถาดทั้งสีนะมะพะทาเป็นตัวนำ ตามด้วยพระธรรมได้สร้างเป็นเนื้อเป็นนางโลหะสัจจัง อีลาสหกายสิทธังด้วยบุญญาฤทธิ์แห่งบรมครู จงยืดย่อยลงมา นามานาโนโกโนกาโกโนอานาอากาอังอูมิอมิมาหิสุตังสู้นาพุทังอาสู้นาอาจิตตังพมามานิมามาอาคันจยีอาคันจยะปันตังปันตังโซทายะ จงประสิทธิเวโอแม่กยมมาคมเนื้อกาวลูกจะขออัญเชิญบูชาสมิงเล็กอันมีฐานดังสีนามาปะทะเป็นตัวนำตามด้วยพระธรรมได้สร้างเป็นเนื้อเป็นนั่งโลหะสจังฮีลาสหกายสิทธังด้วยบุญญาฤทธิ์แห่งบรมครูจงยืดย่อยลงมานามานาโนโกโนกาโกโนอานากาอูมิอมิมหิสุตังสุโนกาโกโนอานากาอูมิอมิมหิสุตังสุนาพุตังอาสุนาจิตตังโมมามานิมามา